สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ แอดมินให้อยู่ที่ ห้า นะครับผมวิ่งรูด เก้า นะครับผม เก้าห้าสอง สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ดสี่สี่ สี่หนึ่งห้า สำหรับ เจ็ดสี่ นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สี่สี่ เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ สี่หนึ่งห้า เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม แนวทางเข้าเด่น ห้า เจาะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับผม ชุดบนนะครับผม สาม ตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่งสี่แปด สำหรับชุดวินในตารางนะผมเข้านะครับผม หนึ่งสี่ห้า เต็มๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก ชอบก็คอยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางมี เจ็ด สอง ห้า แปด สี่ หก แอดมินให้อยู่ที่ เจ็ด ห้า และก็ สี่ สำหรับ เจ็ด มี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดเก้า ได้นะครับผมสำหรับไม่ชอบเจ็ดหก สำหรับห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก และก็ห้าเจ็ด สำหรับ สี่ นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก แล้วก็สี่แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีเจ็ดเจ็ด ห้าห้า และก็หนึ่งหนึ่ง สามตัวแอดมินจะจับในตารางนะครับผมหกสองแปด เป็นชุดบินนะครับผม แปดเจ็ดสี่ แปดห้าสาม หนึ่งห้าหก ศูนย์สี่แปด สามสี่สอง และก็เจ็ดสี่ห้า สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดหก หรือว่าเจ็ดเก้านะครับผม ห้ามีห้าสอง ห้าสี่ และก็ห้าหก สำหรับ สี่ สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก เบิ้ลเจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สำหรับสามตัว หก สอง แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม สี่ สอง แล้วก็เจ็ด สี่ ห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ